บายดีเอื้อยอ้ายที่ฮักแพง มาค่ะพี่น้อง ทำงานนำสาวแตเด้อ มื้อนี้สาวแตก็สิใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ โรยปุ๋ยโคนต้นทุเรียนนะคะ เพราะว่าหอยทากมันเยอะเนาะ หอยทากมันเยอะ เราก็จะใส่ปุ๋ยหอยทากกันเนาะ กำจัดหอยทากจ้ะพี่น้องคะ จะใส่ปุ๋ยกำจัดหอยทาก มาเบิ่งกันจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ด้านนู้นก็จะตัดหญ้าเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เบิ่งสาวแตสิใส่ปุ๋ยเด้อ กวาดออกก่อน นี่ กวาดออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตักปุ๋ยใส่ ตักประมาณส่ำนี้พี่น้อง ส่ำนี้ใส่เลย นี่ใส่โคนมัน นี่ใส่ไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวหอยทากมันมากินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหอยทากมากิน โคนละครึ่งช้อน โคนละครึ่งช้อนนะ ใส่เบิด เบิดทุกต้นพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยก็ใส่ ต้นใหญ่ก็ใส่ ใส่เบิด เหม็นแต่ได้คือยานี่พี่น้อง ขิวขิว นี่มาเบิ่งผลงานที่เฮาใส่รอบก่อน นี่เฮาใส่รอบก่อนเห็นไหม กำจัดตายแล้วเนาะ เห็นบ่นี่ นี่คือตายแล้วเด้อ หอยนี่คือตายแล้ว ที่ตัวเป็นๆ เขาก็มี เดี๋ยวเขาได้กลิ่นยาเขาก็จะเดินเข้ามากิน เนี่ย หอยทากจะตัวไม่โตนะพี่น้อง ตัวแค่นี้ละ เนี่ย มันจะนำเชื้อโรคขึ้นต้นทุเรียนค่ะ มันจะขึ้นต้นทุเรียนเนี่ย แล้วมันก็เอาโรคขึ้นไปใส่ต้นทุเรียนเขา ก็ต้นทุเรียนเขาจะเน่า เขาต้องกำจัด นี่แหละพี่น้อง อยู่สวน กว่าจะได้มาเป็นลูกทุเรียน โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลายขั้นตอนโพด นี่สาวแตใส่ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นนี่ก็เรียบ หอยทากอยู่ในสวนเยอะเลยพี่น้องนะ ทั้งเยอะทั้งหลายเลยแหละ มีโคนใหญ่ โคนใหญ่สาวแตก็ใส่ครึ่งบ่วงแบบนี้ได้คือกัน เดี๋ยวมันก็อยู่เฉย มันก็ไต่มาอยู่แถวๆ นี้แหละ มุมนี้ เดี๋ยวก็จะกองอยู่ตรงนี้ ใส่ค่ะ ใส่ทั่วสวน ใส่เบิดทุกต้นว่าซ่าน งานสาวแตก็ยังบ่แล้วดอก มาใส่ปุ๋ยก่อน บ่มีไผเฮ็ดเนาะ มีผู้หญิงผู้เดียว ผู้ชายก็ไปฉีดยา ฉีดยา ซักยาให้ต้นทุเรียนยังบ่แล้ว หลายมื้อจั่งสิแล้ว มื้อนี้ก็สิแล้ว เดี๋ยวจะใส่ประมาณนี้เนาะ นี่แหละ ใส่ยาทุเรียนเขาเรียกว่ากำจัดหอยทากจ้า มีซักยาให้เรียบร้อยแล้วแถวนี้ เอานะบัดนี้ นี่หอยทากเราก็จะอยู่นี่ นี่ กำจัดหอยทุกชนิด หอยเชอรี่ หอยอะไรได้หมดเลยค่ะ เนี่ยเห็นบ่นี่ เขานำเชื้อโรคขึ้นแล้วเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ บ่เห็นเนาะ มันอยู่ข้างใน อยู่ข้างในพี่น้อง อยู่ตามลืบตามลีบ หอย ก็จะแต่จะเขี่ยลงมา มันไต่ขึ้นเทิง อันนี้ก็หอย หอยทาก นี่ก็แม่นนี่ หอย มันจะนำเชื้อโรคขึ้นไป แล้วต้นทุเรียนเขาก็จะเน่าเนาะ อันนี้ก็ใช่ นี่ก็หอยคือกันทั้งนั้นเลย หอยอีกชนิดหนึ่ง นี่ก็แม่นนี่ นี่เห็นบ่ ก็ไต่ไปเลย นี่ฮะ เอายาโรยสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็เดินมากินกัน เอายาไว้จุดเดียวพี่น้อง ต้นหนึ่งจุดเดียว เอาไว้จุดเดียว เดี๋ยวหอยเขาเดินเข้าไปกิน เขาได้กลิ่นเขาก็จะเข้าไปเนาะ เขาจะกินแล้วเขาก็จะตาย เพราะว่ายานี้มันแฮงนะ แต่ไม่รู้หอยมันชอบได้ยังไง คนเฮาได้กลิ่นยังปุ้นท้องปุ้นไส้ละพี่น้อง ข้อยได้กลิ่นนี่ข้อยได้ปุ้นท้องปุ้นไส้เลย กลิ่นแฮงแบบบอกบ่ถืกอะ ปุ้นท้องปุ้นไส้เลยแหละ เอาพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอให้หอมปากหอมคอ มื้อนี้ก็พามาใส่ยากำจัดหอยทาก กับหอยอีหยังนี่ หลังมันแบบนิ่มๆ หอยอันนี้ ข้อยบ่ฮู้จักว่าหอยอีหยังอันนี้ มันเหยืองมันแบบเหนียวๆ เด้อหอยอันนี้เด้อนี่ มันบ่แม่นหอยอันนี้นี่ มันเป็น เห็นบ่ ข้างใน ข้างหลังมันก็สินิ่มเลยพี่น้อง มันบ่แข็งในเปลือกมันนี่ นี่ก็เอิ้นหอยคือกัน อยู่สวนมังคุด สวนนี่เยอะหอยอันนี้ เอาไป หอมบ่ หอมบ่ ให้เพิ่นดมเบิ่งว่าเพิ่นหอมบ่ หอมบ่ โอเคเนาะค่ะ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า